เอาเข้ามาเตะจะเตะ
อะไรนะคะ
อยากไป
อยากไปไหน อยากไปไหน
ไป
อยากไปตาหนามได้เลย อ้าวไปหาลุงบอย
รถไถ
รถถังเลย
มาแล้ว
อ่าแล้วนี่ใครคนนี้ใคร คนนี้ใคร เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับ คนนี้ใคร เอ๊ะฮะ โอเค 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 วันนี้ทายถูก โอ้โห นี่ดูดูถามมาสิบแปดรอบนี้เพิ่งถูกวันแรกเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห โอ้โห ยิงเลยไปยิงรถถังเลยไปยิงลุงรถถังเลย โอเค โอเค เข้าไปอีก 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 เข้าไปอีกอ่าอย่าเพิ่ง เข้าไปอีก ยิง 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 ลอดขาด้วย ลอดขา เตะลอดขา เออ โอเค
โอ้โห
โอ้โหอ่าเร็ว โอ้โห โอเค
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจกับประตูด้วย
เย้
ไปดีใจกับลุงถังด้วย ไปดีใจกับลุงถังด้วยไป ไปดีใจลุงถังได้ไป ไปดีใจลุงโอเค
เย้มากอดทีนึง
โอเค
โอ้ เอาเข้ามาเตะจะเตะแล้วน้องอาร์ตมาช้า หนูทำอะไรอยู่
อาบน้ำแต่งตัว
โอ้โหอาบน้ำแต่งตัว